สวัสดีครับ ผมพามาชมทุเรียน
มาฟังสิ่งดีๆทางนี้ครับ
ของลุงไลนะครับที่ เขาเรียกอะไร
แอมโกรแอมโกรแอมโกร
ช่วง ติดลูกนะครับ
เกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน
ช่วงติดลูก เท่า
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เท่าหัวแม่มือนะครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้
ลูกโตนะ ลูกที่สมบูรณ์ ต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียวนะ
ของแพง
ติด
ชาวสวนชาวไร่ชาวนาสุขใจนักหนาเมื่อได้ใช้แอมโกร
เยอะมากนะครับ ก็ เอาไว้เผื่อเลือกอะ เยอะมากนี่
โอดีเขียวนานเขียวทนทั่วทุกแห่ง
เป็นทุเรียน
ทุกคนใช้แอมโกร
ที่ต้นเล็กๆต้นโทรมนะครับก็ใช้แอมโกฉีด
หรือน้ำก็
แต่ว่า ได้ผล
ต่อดิน
จากที่ต้นโทรมใบแห้ง ใบไม่งาม
รากใบ
ใช้แอมโกฉีด
ออกดอกทันใจ
ลุงไรก็ฉีดแบบ
ได้กิน
ฉีดบ่อยๆนะครับบำรุงบ่อยๆใช้ผง
นวัตกรรมการเกษตร ใหม่
โรยแล้วก็ฉีดแอมโกนะครับ
เกษตรยุคใหม่
ทำให้ติดลูกแบบนี้นะครับติดลูกเยอะมากลูก
พวกเราภูมิใจที่ได้ใช้แอมโกร
สมบูรณ์เขียวเท่าเกือบเท่าหัวแม่มือแล้ว
แอมโกรแอมโกรแอมโกร
นะครับ
เกษตรมือโปรใช้
เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อๆไปนะครับ
โนโปรตีน
คลิปนี้ก็พามาชมเบื้องต้นว่า
เพิ่มผลผลิต
แอมโกช่วยได้จริงๆ ประหยัดแล้วก็ฉีดเป็นระยะระยะ แล้วก็ใช้ผงโรยที่โคนนะครับ อันนี้ก็บำรุงได้ สามสี่ เดือนนะครับ
เกษตรกร
ก็ติดลูก
ทั่วไทยลืมตาอ้าปากได้เมื่อใช้แอมโกร
ฟื้นฟูต้นใบ แล้วก็ได้ลูก ที่ติด สมบูรณ์แบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากราคา
ต้องชอกช้ำ
ประหยัดนะครับ ไม่ได้แพงเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ เป็นอะมิโนสูตรเข้มข้น
เกษตร
ของแอมโกรนะครับเป็น
ความสุขใจ เกษตร
อาหารพืชนะครับ ทางใบแล้วก็ทางดิน มีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงนะครับ ใช้ง่ายคุ้มค่ากับ เกษตรกรที่จะใช้สวนทุเรียนนะครับ
ใช้อะมิ
คุ้มค่าในการที่จะฉีดดูแลไม่ต้องยุ่งยากนะครับ มีแบบน้ำก็ผสมฉีดได้เลยนะครับ แบบผงก็โรยรอบโคนเดือนละครั้งหรือ สิบห้า วันครั้งนะครับสำหรับต้นที่โทรมนะครับ ส่วนต้นที่ดีอยู่แล้วก็เดือนละครั้ง สาม เดือนครั้งก็แล้วแต่นะครับ ส่วนการฉีดก็ช่วงแบบนี้เขากินเยอะนะครับ หางแย้ตั้งแต่ติดดอกบำรุงฟื้นฟูเนี่ยเราฉีดกัน อาทิตย์ละครั้งนะครับ เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้งนะครับ ช่วงแรกก็ บำรุงให้ให้เยอะหน่อยนะครับ ให้เยอะหน่อย นะครับ สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่พอปกติก็ลดลงมาให้เหลือ ห้าซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ได้ผลแบบนี้นะครับ อันนี้ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกแล้ว เหลือเฟือแน่นอนนะครับ ต้นเล็กๆเองนะครับ เดี๋ยวพาดูต้นเนี่ยผมยืน
อะมิโน
นะครับ สูงกว่าผมแค่
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เมตรนะครับ ก็เป็นต้นเล็กๆที่โทรมนะครับ ฟื้นฟูแล้วก็ได้ลูกด้วยนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกัน
สร้างกำไร สู้วิกฤตของแพง
ให้ลูกโตกว่านี้นะครับ ว่าแน่ใจว่าลูก
ชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเป็นระยะระยะ
ใจหนักหนาเมื่อได้ใช้แอมโก
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอดีเขียวนานเขียวทนทั่วทุกแห่งหนทุกคนใช้แอมโก ชนิดผงหรือน้ำก็ดีเพราะมีจุลินทรีย์มีประโยชน์ต่อดิน
เออ กล่าวหลายเป็นไดสภาพ
บำรุงลำต้นรากใบออกดอกทันใจทุกสวนได้กิน
ฮะ
นวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่
กล่าวถิ่ม
นวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่ พวกเราภูมิใจที่ได้ใช้แอมโกร แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง เกษตรกรทุกภาคทั่วไทย ลืมตาอาปากได้เมื่อใช้แอมโกร ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำ ไม่ต้องชอกช้ำเป็นหนี้หัวโต ทำการเกษตรด้วยความสุขใจ ทำการเกษตรด้วยความสุขใจ เพราะทุกคนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แอมโกร แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง